เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องที่หลวงตาประสาทสิริธโร วัดทุ่งสว่างวนาราม ตำบลสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องของสัตว์สามสหายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่าด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน และการแสดงออกในความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้สูงวัย เพื่อที่จะให้พุทธบริษัททั้งหลายนำไปเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป เรื่องมีอยู่ว่าพระผู้มีพระภาครับสั่งกับพระภิกษุทั้งหลายว่า เรื่องนี้เคยมีมาแล้วในแถบเชิงเขาหิมพานต์ มีต้นไทรใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง มีสัตว์สามสหายอาศัยอยู่แต่ว่าอยู่โดยไม่เคารพไม่ยำเกรงซึ่งกันและกัน มีการดำเนินชีวิตไม่เหมือนกัน ต่อมาสัตว์สามสหายก็ปรึกษากันว่า นี่พวกเราทำยังไงนะถึงจะได้รู้ว่าในพวกเราสามสหายเนี่ย ใครคือผู้สูงวัยกว่ากันจะได้สักการะเคารพนับถือบูชาและเชื่อฟังผู้นั้น ครั้งนั้นนกกระทาแล้วก็ลิงก็ถามช้างพลายว่าเพื่อนเอ้ย ท่านจำเรื่องเก่าๆอะไรได้บ้างเล่า ช้างก็ตอบว่า เมื่อเรายังเล็กเราเคยเดินคร่อมต้นไทรต้นเนี้ย ยอดไทรระท้องของเรา เราจำเรื่องเก่านี้ได้ เคยเดินข้ามต้นไทร ลำดับนั้นนกกระทาแล้วก็ช้างพลายก็ถามลิงว่า ลิงจำเรื่องเก่าๆอะไรได้บ้างลิงก็ตอบว่าเมื่อตอนเรายังเล็ก เราเคยนั่งบนพื้นดินแล้วก็เคี้ยวกินยอดต้นไทรนี่ เราจำเรื่องเก่านี้ได้ ลำดับนั้นลิงและช้างพลายก็ถามนกกระทาว่า อ้าวแล้วเพื่อนจำเรื่องเก่าอะไรได้บ้าง นกกระทาก็ตอบว่าเพื่อนทั้งหลาย ที่นั่นนะมีต้นไทรใหญ่ เรากินผลของต้นไทรนั้นแล้วก็ถ่ายมูลไว้ที่นี่ ไทรต้นนี้เกิดจากผลของต้นไทรนั้น ดังนั้นเราจึงเป็นผู้ใหญ่โดยชาติกำเนิด ลำดับนั้นลิงกับช้างพลายก็กล่าวกับนกกระทาว่า เพื่อนบรรดาเราทั้งหลาย ท่านคือผู้ใหญ่กว่าโดยชาติกำเนิด เราทั้งสองจักสักการะเคารพนับถือบูชาและเชื่อฟังท่าน ลำดับนั้นนกกระทาก็ได้ให้ลิงและช้างสมาทานศีลห้าทั้งตนเองก็รักษาศีลห้า สหายทั้งสามต่างก็เคารพยำเกรงดำเนินชีวิตอยู่อย่างเสมอภาคกัน หลังจากสิ้นชีวิตก็ได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ข้อปฏิบัตินี้เรียกว่า ติกะติริยะพรหมจรรย์ นรชนเหล่าใดฉลาดในธรรมประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุคคลผู้เจริญทั้งหลาย นรชนเหล่านั้นเป็นผู้ได้รับการสรรเสริญในปัจจุบัน แล้วก็มีสุคติภพในเบื้องหน้า ท่านทั้งหลายสัตว์เดรัจฉานพวกนั้นยังมีความเคารพยำเกรงดำเนินชีวิตอยู่อย่างเสมอภาคกัน ท่านทั้งหลายที่พวกท่านได้เป็นพุทธมามกะบริษัท ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งตลอดไปแล้ว มีความเคารพยำเกรงซึ่งกันและกันดำเนินชีวิตอย่างเสมอภาคกัน จะพึงงดงามในธรรมะเป็นนิจ นี่ก็คือเรื่องที่หลวงตาประสาทท่านเล่าให้ฟังครับ ทีนี้ก็มาถึง ปายาสิราชัญญสูตรนะครับ เรื่องของพระเจ้าปายาสิ ผู้มีความเห็นผิด เหตุการณ์เกิดขึ้นในแคว้นโกศล พระกุมารกัสสปะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป จาริกไปในแคว้นนั้นเสร็จแล้วก็แวะพักที่ป่าไม้สีเสียด ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเสตัพยนคร สมัยนั้นพระเจ้าปายสินี่เป็นเพียงพระราชาที่ยังไม่ได้อภิเษก ได้รับพระราชทานจากพระเจ้าปเสนทิโกศลให้ไปครอบครองเสตัพยนครนี้ พระเจ้าปายสิมีความเห็นผิดเกิดขึ้นว่าโลกอื่นไม่มี สัตว์ที่เป็นอุปติกะคือเกิดขึ้นแล้วใหญ่โตทันทีเช่นเทพเทวดานี่ไม่มี ผลของกรรมดีกรรมชั่วไม่มี เมื่อได้สดับกิตติศัพท์ของพระกุมารกัสสปะ ผู้คนทั้งหลายเดินทางไปหาเป็นกลุ่มกลุ่มพระเจ้าปายสิทอดพระเนตรเห็นอย่างนั้น ก็ตรัสถามพอทราบความก็เสด็จไปด้วย เมื่อผู้ที่ไปกล่าวสัมโมทนียกถาปราศัยตามสมควรแล้ว พระเจ้าปายสิก็ประกาศทิฏฐิของพระองค์กับพระเถระ พระเถระถามว่าที่ทรงเห็นว่าโลกอื่นไม่มีเป็นต้นนั้น พระจันทร์พระอาทิตย์เป็นเทวดาหรือมนุษย์ในโลกนี้หรือว่าโลกอื่น พระเจ้าปยสิตรัสตอบว่าพระจันทร์พระอาทิตย์อยู่ในโลกอื่น ไม่ใช่เทวดาหรือว่ามนุษย์ในโลกนี้ ข้าพระองค์มีมิตรอมาตย์ญาติสายโลหิตประพฤติชั่วมีประการต่างๆเมื่อบุคคลเหล่านั้นเจ็บไข้เห็นว่าไม่หายแน่ พระองค์ก็เสด็จไปหาแล้วก็สั่งว่า ถ้าไปแล้วตกนรกเพราะทำชั่วนี่ก็ขอให้กลับมาบอก พวกเหล่านั้นรับคำแล้วก็ไม่มีใครกลับมาบอกเลย เราจึงไม่เชื่อว่าโลกอื่นมี พระเถระกล่าวว่า เปรียบเหมือนโจรที่ทำผิด ราชบุรุษจับได้แล้วนำไปสู่ที่ประหาร โจรนั้นขอผ่อนผันขอให้ไปบอกลาพี่น้องก่อนจะได้หรือไม่ พระเจ้าปยสิบอกว่าไม่ได้ พระเถระกล่าวว่าพวกที่ทำชั่วก็เช่นนั้น ถ้าไปตกนรกก็คงไม่ได้รับอนุญาตจากนายนิรยาบาลให้มาบอกใคร พระองค์เคยสั่งคนกระทำความดีว่า ถ้าตายได้ไปสู่สุคติ เพราะทำดีก็ขอให้กลับมาบอก พวกนั้นก็รับคำแต่ก็ไม่มีใครมาบอกเลย พระองค์จึงไม่เชื่อว่าโลกอื่นมี อันนี้เปรียบเหมือนคนตกลงไปในหลุมอุจจาระมิดศีรษะ พระองค์สั่งราชบุรุษช่วยยกขึ้นมาทำความสะอาดให้แต่งตัวสวยๆพาขึ้นปราสาทบำเรอด้วยกามคุณห้า บุรุษนั้นจะอยากลงไปที่หลุมอุจจาระอีกหรือไม่ พระองค์ก็ตรัสตอบว่าไม่อยากถามว่าเพราะเหตุใด ตรัสตอบว่าเพราะหลุมอุจจาระไม่สะอาดมนุษย์ก็เป็นผู้ไม่สะอาดสำหรับเทวดาทั้งหลายที่ไปสู่สุคติแล้ว ทำความดีไปสู่สวรรค์ จะกลับมาบอกเพื่ออะไร พระเจ้าปายสิตรัสว่าพระองค์เคยสั่งคนทำความดีว่า สมณพราหมณ์บางพวกกล่าวว่าผู้ทำความดีจะไปสู่สวรรค์ ถึงเป็นสหายของเทพชั้นดาวดึงส์เมื่อท่านไปเกิดเช่นนั้น ขอให้กลับมาบอกด้วย รับคำแล้วก็ไม่มีใครมาบอกเลยพระองค์จึงไม่เชื่อว่าโลกอื่นมี พระเถระก็ทูลว่า100 ปีของมนุษย์เนี่ยเป็นคืนหนึ่งกับวันหนึ่ง30 ราตรีเนี่ยเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปี 1,000 ปีทิพย์เป็นประมาณแห่งอายุของเทพชั้นดาวดึงส์ ผู้ทำความดีไปเกิดในที่นั้นแล้วคิดว่าอีก 2-3 วันจะไปบอกพระเจ้าปยสิ จะมาบอกได้หรือไม่ ก็ตรัสตอบว่าไม่ได้ เพราะข้าพเจ้าคงตายไปนานแล้วใครบอกแก่ท่านแล้วว่าเทพชั้นดาวดึงส์นะมีอายุยืนขนาดนั้น ข้าพเจ้าไม่เชื่อหรอก พระเถระก็ทูลว่า เปรียบเหมือนคนตาบอดมาแต่กำเนิดมองไม่เห็นอะไรเลย ถึงกล่าวว่าสีดำสีขาวสีเขียวสีเหลืองสีแดงไม่มี คนที่เห็นสีเช่นนั้นนะก็ไม่มี ดวงดาวพระจันทร์พระอาทิตย์ก็ไม่มีเพราะตาเขาบอดปากเขาก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่รู้ไม่เห็นสิ่งนั้นจึงไม่มีอย่างนี้ ผู้นั้นจะถือว่ากล่าวชอบหรือไม่ พระเจ้าปยสิตรัสตอบว่ากล่าวไม่ชอบ พระเถระก็ทูลว่าพระองค์ที่ปฏิเสธเรื่องเทพชั้นดาวดึงส์ก็เป็นอย่างนั้น สมณะพราหมณ์บางพวก เสพเสนาสนะในป่าอันสงบสงัดโดยไม่ประมาท ทำความเพียรเพื่อชำระจักษุอันเป็นทิพย์ มองเห็นโลกนี้โลกอื่นและสัตว์อุปติกะด้วยจักษุอันเป็นทิพย์เหนือจักษุของมนุษย์ มีอยู่เรื่องของปรโลกที่จะเห็นได้เนี่ย ไม่พึงเข้าใจว่าจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อ เสร็จแล้วก็ตรัสว่าพระองค์เคยเห็นสมณพราหมณ์ ที่มีศีลมีธรรมอันงาม อยากจะมีชีวิตไม่อยากตาย อยากมีความสุขเกลียดทุกข์ จึงทรงคิดว่าถ้าสมณพราหมณ์ผู้มีศีลมีธรรมเหล่านั้น รู้ตัวว่าตายไปแล้วจะดีกว่าชาตินี้ก็ควรจะกินยาพิษเชือดคอตายผูกคอตายหรือว่าโดดเหวตาย แต่เพราะไม่รู้ว่าตายไปแล้วจะดีกว่าชาตินี้ ก็เลยรักชีวิตไม่อยากตายอยากจะมีความสุขเกลียดความทุกข์ พระเถระทูลเปรียบเทียบถวายว่า มีพราหมณ์คนหนึ่งมีภรรยาสองคน คนหนึ่งมีบุตร อายุ10หรือ12ปี อีกคนมีครรภ์จวนจะคลอด เสร็จแล้วพราหมณ์สามีถึงแก่กรรม มานพผู้เป็นบุตรก็เลยพูดกับแม่เลี้ยงบอกว่า ทรัพย์สมบัติทั้งปวงนี้ตกเป็นของข้าพเจ้าทั้งหมดของท่านไม่มีเลย ขอท่านจงมอบความเป็นทายาทของบิดาแก่ข้าพเจ้า นางพระมณีผู้เป็นมารดาเลี้ยงก็ตอบว่าเจ้าจงรอก่อนจนกว่าเราจะคลอด ถ้าคลอดเป็นชายก็จะได้ส่วนแบ่งส่วนหนึ่ง ถ้าเป็นหญิง น้องหญิงคนนั้นก็จะเป็นของเจ้า แต่มานพนั้นก็เซาซีอยู่อย่างเดิม แม้ว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม นางพระมณีก็เลยถือมีดเข้าไปในห้องผ่าท้องตัวเองเพื่อให้รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นการทำลายตัวเองทำลายชีวิตทำลายเด็กในครรภ์ แล้วก็ทำลายทรัพย์สมบัติอันนี้เพราะเป็นผู้เขลา จึงถึงซึ่งความพินาศ สมณพราหมณ์ผู้มีศีลมีธรรมอันดีที่เป็นบัณฑิต ย่อมไม่ชิงสุกก่อนห่าม ย่อมรอจนกว่าจะสุก สมณพราหมณ์เหล่านี้ดำรงชีวิตอยู่นานเพียงใด ผู้อื่นก็ได้ประสบบุญมากเพียงนั้นและท่านก็ปฏิบัติเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ผู้คนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข ของเทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระเจ้าปยสิตรัสแย้งต่อไปว่าเคยตรัสสั่งลงโทษโจรที่จับได้โดยใส่ลงไปในหม้อทั้งเป็น ปิดฝาแล้วก็เอาหนังสดรัดเอาดินเหนียวที่เปียกยาให้แน่นแล้วยกขึ้นสู่เตาแล้วจุดไฟ เผาจนเมื่อรู้ว่าผู้นั้นตายแล้วก็ให้ยกหม้อลงมากระเทาะดินที่ยาออก เปิดฝาแล้วค่อยๆมองดูเพื่อจะได้เห็นวิญญาณของโจรนั้นออกไปก็ไม่เห็นเลย จึงทำให้ไม่เชื่อว่ามีโลกอื่น พระเถระทูลถามว่าทรงระลึกได้หรือไม่ว่า เคยบรรทมหลับกลางวันแล้วทรงฝันเห็นสวนเห็นป่าภูมิสถาน และสระน้ำอันน่ารื่นรมหรือไม่ ตอบว่าระลึกได้ ถามว่าคนค่อมคนเตี้ยเด็กหญิงเด็กสาวเฝ้าพระองค์อยู่ใช่หรือไม่ ตรัสตอบว่าใช่ ถามว่าพวกเหล่านั้นเห็นวิญญาณของพระองค์เข้าออกหรือไม่ ตรัสว่าไม่เห็น พระเถระก็ทูลว่าคนมีชีวิตด้วยการยังไม่เห็นวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงพระชนชีพอยู่เข้าออก เหตุไฉนพระองค์จะทรงเห็นวิญญาณของคนตายเข้าออกเล่า พระองค์ก็ตรัสแย้งต่อไปว่าเคยตรัสสั่งให้ลงโทษโจรที่จับมาได้ ให้ชั่งน้ำหนักเมื่อเป็นๆแล้วก็ให้เอาเชือกรัดคอให้ตายแล้วชั่งดูอีก ในขณะที่เป็นมีน้ำหนักเบากว่าอ่อนกว่าใช้งานได้ดีกว่าเมื่อตายแล้ว เหตุนี้จึงไม่ทรงเชื่อเรื่องโลกอื่น พระเถระทูลถามว่าพึงชั่งก้อนเหล็กเพราะเผาไฟ ตลอดวัน จนกระทั่งร้อนลุกโพลง กับก้อนเหล็กที่เย็น เทียบกันดูอย่างไหนจะเบากว่าอ่อนกว่าใช้การงานได้ดีกว่า ตรัสตอบว่าก้อนเหล็กที่ประกอบกับธาตุไฟธาตุลมร้อนลุกโพลงเบากว่าอ่อนกว่าใช้การงานได้ดีกว่า พระเถระก็ทูลต่อไปว่าร่างกายก็เหมือนกันประกอบด้วยอายุก็คือเครื่องสืบต่อหล่อเลี้ยง ประกอบด้วยไออุ่นประกอบด้วยวิญญาณซึ่งเบากว่าอ่อนกว่าใช้งานได้ดีกว่า พระเจ้าปายสิตรัสแย้งต่อไปว่าเคยตรัสสั่งลงโทษโจรที่จับได้ให้ฆ่าโดยไม่กระทบกระทั่งผิวหนังเนื้อเอ็นกระดูก เพื่อจะดูวิญญาณออกไปจากร่าง เมื่อเขาทำอย่างนั้นแล้วและเมื่อโจรนั้นจะตายแน่ก็สั่งจับให้นอนหงาย เพื่อจะดูวิญญาณออกไป สั่งจับนอนตะแคงทีละข้างให้ยกขึ้น ให้เอาศีรษะให้ใช้ฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้ เคาะดู ให้ดึงเข้าให้ผลักออกให้พลิกไปพลิกมาเพื่อจะดูวิญญาณออกไป โจรนั้นมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แต่ไม่รู้สึกอะไรเลย พระเถระทูลว่าเปรียบเทียบเหมือนคนเป่าสัง เดินทางไปชนบท ชายแดนแห่งหนึ่งเป่าสังขึ้น3 ครั้ง แล้ววางสังไว้บนดิน ชาวบ้านได้ยินเสียงสังชอบใจก็พากันมารุมถามว่าเสียงอะไร เขาตอบว่าเสียงสังนั้น ชาวบ้านก็จับสังนั้นนอนหงาย พร้อมกับพูดว่าสังเอ๋ยจงเปล่งเสียงแต่สังก็ไม่เปล่งเสียงอะไรก็จับคว่ำจับตะแคงยกขึ้นเอาหัวลงเอาฝ่ามือท่อนไม้เคาะดู จับพลิกไปพลิกมาเพื่อจะให้สังส่งเสียงแต่สังก็ไม่ยอมเปล่งเสียงอะไรออกมาเลย คนเป่าสังเห็นว่าคนเหล่านั้นเป็นคนบ้านนอกเป็นคนเขลา จะไปหาเสียงสังโดย ไม่มีเหตุมีผลก็เลยหยิบสังขึ้นมาแล้วเป่า3 ครั้งให้เห็นแล้วก็เดินหลีกไป คนเหล่านั้นจึงรู้ว่าสังเนี่ยประกอบด้วยคนประกอบด้วยความพยายามประกอบด้วยลมจึงเปล่งเสียงได้ ถ้าไม่ประกอบด้วยเหตุเหล่านั้นก็เปล่งเสียงไม่ได้ กายก็เช่นเดียวกันประกอบด้วยอายุประกอบด้วยไออุ่นประกอบด้วยวิญญาณ จึงก้าวเดินเดินหน้าถอยหลังนั่งนอนได้แล้วก็มีอารมณ์เกิดขึ้นกับใจได้ พระเจ้าปยสิตรัสแย้งต่อไปว่าเคยตรัสสั่งให้ลงโทษโจรที่จับได้ โดยให้ตัดผิวหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเพื่อจะดูวิญญาณ ก็ไม่เห็นวิญญาณเลยจึงไม่เชื่อว่าโลกอื่นมีเป็นต้น พระเถระก็ทูลเปรียบเทียบถวายว่า มีชฎิลนักบวชซึ่งเกล้าผมเป็นเซิง ผู้บูชาไฟรูปหนึ่งอยู่ในกุฏิ มุงด้วยใบไม้ในป่า พวกเดินทางพักแรมชาวชนบทคณะหนึ่งออกเดินทางมาพักแรมคืน รอบอาสมของชฎิลผู้บูชาไฟนั้นแล้วก็จากไป ชฎิลจึงเดินไปในที่ที่เขาพักแรมโดยหวังว่าจะได้เครื่องใช้อะไรบ้างในที่นั้นที่เขาทิ้ง ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์แก่ชฎิลผู้อยู่บ้าง เมื่อเข้าไปก็เห็นเด็กแดงๆคนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชายนอนหงายอยู่จึงนำมาเลี้ยงไว้จนเติบโต มีอายุได้10หรือว่า12 ปี ต่อมาชฎิลมีธุระจะต้องไปในชนบทก็เรียกเด็กคนนั้นมาสั่งให้บูชาไฟ คอยเอาไฟใส่ในกองไฟอย่าให้ดับได้ ถ้าไฟดับ มีดอยู่นี่ไม้อยู่นี่ไม้สีไฟอยู่นี่จงจุดไฟให้ติด บูชาไฟต่อไป เมื่อสั่งเสร็จแล้วก็ไปแล้ว เด็กมัวแต่เล่นเพลินไฟก็ดับ เด็กคิดถึงคำสั่งก็เลยเอามีดถากไม้ไปสีไฟหวังจะได้ไฟแต่ก็ไม่ได้ไฟชฎิลกลับมาเห็นอย่างนั้นก็ถามทราบความจริงแล้วก็คิดว่าเด็กคนนี้ยังอ่อนไม่ฉลาด จะหาไฟโดยวิธีที่ไม่ถูกได้อย่างไรก็เลยเอาไม้สีไฟมาสีให้เด็กดูถึงวิธีทำให้ไฟติด พระองค์ก็เช่นเดียวกันทรงหาโลกอื่นด้วยวิธีที่ไม่ถูก ในที่สุดก็ได้แนะให้พระเจ้าปายสิทรงสละความเห็นผิดนั้นเสีย แต่พระเจ้าปายสิอ้างว่า ทรงละไม่ได้ เพราะพระราชาในรัฐอื่นๆ จะทรงทราบกันทั่วไปว่าพระองค์มีความเห็นอย่างนี้ ก็จะพากันติเตียน พระกุมารกัสสปะเถระจึงยกอุปมาเพื่อจูงให้ทรงละ ความเห็นผิดนั้นๆ แต่เมื่อยังไม่ทรงยอมก็ยกอุปมาอื่นขึ้นมาอีก โดยนัยยะนี้เป็นอุปมาสี่ข้อ 1. เปรียบเหมือนพ่อค้าเกวียนหมู่ใหญ่เดินจากภาคตะวันออกไปภาคตะวันตก กองเกวียน แบ่งออกเป็นสองกองกองละประมาณ500เล่ม ให้ขบวนหนึ่งล่วงหน้าไปก่อนอีกขบวนหนึ่งจะตามไป ขบวนที่ล่วงหน้าไปก่อนถูกคนเดินทางสวนทางเนี่ยหลอกให้ทิ้งหญ้าทิ้งน้ำ เล่าว่าข้างหน้านะมีฝนตกพุ่มไม้ใบหญ้าน้ำบริบูรณ์ หัวหน้ากองเกวียนหลงเชื่อก็ทิ้งหญ้าทิ้งน้ำ เสร็จแล้วก็หาน้ำหาหญ้าข้างหน้าไม่ได้ ก็พากันไปตายจนหมดสิ้น พวกไปทีหลังไม่เชื่อคนหลอก ไม่ทิ้งหญ้าทิ้งน้ำ ก็เดินทางข้ามทางกันดารโดยสวัสดี เปรียบว่าพระองค์แสวงหาโลกอื่นโดยไม่แยบคาย จะพลอยให้คนที่เชื่อถือพากันถึงความพินาศไปด้วย เหมือนกองเกวียนคณะแรก 2. เปรียบเหมือนชายเลี้ยงหมูคนหนึ่งไปสู่หมู่บ้าน ซึ่งเห็นอุจจาระแห้งที่เขาทิ้งไว้เป็นอันมากก็คลี่ผ้าห่มออก เอาอุจจาระแห้งใส่แล้วห่อทูลหัวมา ในระหว่างทางฝนตก อุจจาระนั้นก็ไหลเปรอะเลอะเทอะ คนทั้งหลายก็พากันติเตียนว่าเป็นบ้าไปแล้วไปแบกห่ออุจจาระมาทำไม เขากลับตอบว่าท่านต่างหากเป็นบ้าเพราะว่าของที่แบกมานี่เป็นอาหารของหมู พระองค์ก็เปรียบเหมือนอย่างนั้น ขอจงทรงละความเห็นผิดนั้นเสียเถอะ 3. เปรียบเหมือนนักเลงสกาสองคนเล่นสกากัน คนหนึ่งยอมกลืนกินลูกโทษที่มาถึงตัวหมายถึงลูกสกาที่จะทำให้แพ้ อีกคนหนึ่งบอกว่าท่านชนะเรื่อยข้างเดียวขอลูกสกาให้ข้าพเจ้าทำพิธีบ้าง คนชนะก็ส่งให้ไป นักเลงคนที่สองก็เอายาพิษมาทาลูกสกา เมื่อเล่นครั้งที่สอง นักเลงสกาคนแรกก็กลืนลูกโทษที่มาถึงนั่นอีก แล้วก็ตายเพราะกลืนเอายาพิษเข้าไปด้วย พระองค์ก็เปรียบเสมือนนักเลงสกาที่กลืนยาพิษไปกับลูกสกาด้วย ขอจงทรงละความเห็นผิดนั้นเสียเถิด เรื่องต่อไป มีผู้ชายสองคนไปยังชนบทเพื่อหาทรัพย์ไปพบป่านในระหว่างทางก็ห่อป่านเดินทางไป ครั้นไปพบด้ายทอจากป่าน คนหนึ่งก็เห็นด้ายมีราคากว่าก็ทิ้งป่านแล้วก็ห่อด้ายไปอีกคนหนึ่งไม่ยอมทิ้ง ด้วยถือว่าแบกมาไกลแล้วผูกรัดไว้ดีแล้ว โดยนัยยะนี้ต่อไปไปพบผ้าเปลือกไม้ผ้าฝ้ายเหล็กโลหะดีบุกตะกั่วเงินทอง คนหนึ่งก็ทิ้งของเก่าแล้วถือเอาของใหม่ที่มีราคากว่า แต่อีกคนหนึ่งไม่ยอมทิ้งถือว่าแบกมาไกลแล้ว เมื่อกลับไปถึงบ้านบุตรภรรยาเพื่อนฝูงของผู้แบกห่อป่านก็ไม่ได้ชื่นชม แต่ว่าบุตรภรรยาเพื่อนฝูงของผู้แบกห่อทองกลับมา ต่างก็ชื่นชม พระองค์จะเป็น อย่างผู้แบกห่อป่านหรือว่าแบกทองขอจงทรงสละความเห็นผิดนั้นเสียเถิดพระเจ้าข้า พระเจ้าปยสิทรงเลื่อมใสในพระกุมารกัสสปะเถระ สรรเสริญภาสิทธิประกาศพระองค์เป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดพระชนชีพ แล้วทรงถามถึงวิธีบูชายัญซึ่งพระเถระก็ถวายคำแนะนำให้มีการบูชาโดยไม่มีการฆ่าสัตว์ พระเจ้าปยสิก็ทรงปฏิบัติตาม โดยให้มีการแจกทานหรือว่าทำงานสังคมสงเคราะห์ แล้วก็เพิ่มของให้ดีขึ้น ครับ นั่นก็คือเรื่องของพระเจ้าปยสิผู้เห็นผิดที่หลวงตาประสาทสิริธโรท่านเล่าให้ฟังครับ